อนาคตทางการเมืองและอนาคตที่ว่าอาจจะต้องเข้าไปติดคุกติดตารางอีกครั้งหรือไม่เนี่ยก็ทำให้บารมีคุณทักษิณก็ลดลงนะครับส่วนแพทองธารเนี่ย ก็โดนคดีอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญเอาง่ายๆกระแสของทักษิณของชินวัตรก็เริ่มตก นะลูกสาวก็แย่ทุกอย่างแย่นะครับนะครับเมื่อคืนนี้ผมก็ได้คุยกับนักการเมืองหลายพรรคก็มากันหมดนะครับก็แนวโน้มเนี่ยสมาชิกพรรคเพื่อไทยอาจจะย้ายไปอยู่พรรคน้ำเงินอาจจะไปอยู่พรรคผู้กองธรรมนัสอาจจะไปอยู่พรรคลุงป้อมหรืออะไรต่างๆคือที่ <coughs> ที่การเคลื่อนไหวของพรรค พรรคการเมืองเนี่ยที่ดูแล้วหนักๆเมื่อคืนนี้คุยกันนะคุยไปก็เมาไปเมื่อคืนนี้นะครับ ผมก็กินไปจนเมาจนจำหน้าอะไรใครไม่ได้ ใครจะใครมาถ่ายรูปกันเยอะแยะนะฮะก็คือว่าการแข่งขันเกี่ยวกับการเลือกตั้งทางภาคอีสานเนี่ยจะหนัก นะครับพรรคพรรคพรรคเพื่อเพื่อไทยตอนนี้กระแสก็ยังไม่ค่อยจะดี เพราะฉะนั้นเมื่อกระแสไม่ค่อยดีปุ๊บเนี่ย คนที่เป็นสสหรือผู้สมัครพรรคเพื่อไทยก็มีก็ในใจก็คิดแล้วสมัยหน้าจะไปอยู่พรรคไหนยังไงนะครับนะเพราะกระแสคุณทักษิณเนี่ยเราดูจากผลสำรวจดูอะไรต่างๆนี่ก็ลดลง เพราะว่าคุณทักษิณเองก็ มีคดีอยู่ในศาลนะครับตอนนี้สองคดี คดีเกี่ยวกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและพรบคอมเรื่อง หมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะครับต้องพูดจาสุภาพนะฮะก็ก็ในสองเรื่องเนี่ยก็มีความเสี่ยง นะครับนะครับอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่ป่วยทิพย์ป่วยจริงเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันถ้าสมมุติว่าป่วยทิพย์ขึ้นมาก็ต้องต้องต้องติดคุก แต่ถ้าป่วยจริงก็รอดก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณทักษิณ นะครับเพราะฉะนั้นคดี คดีที่อยู่ที่ศาลฎีกาเนี่ย นะครับกับที่ศาลอาญารัชดาเนี่ยก็จะเป็นตัวเป็นความเสี่ยงของคุณทักษิณ นะครับนะซึ่งอนาคตทางการเมืองและอนาคตที่ว่าอาจจะต้องเข้าไปติดคุกติดตารางอีกครั้งหรือไม่เนี่ยก็ทำให้บารมีคุณทักษิณก็ลดลงนะครับส่วนแพทองธารเนี่ย ก็โดนคดีอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญและยังมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องการรับโอนหุ้นจากแม่หรือจากญาติอะไร นะครับ หกพันล้าน สี่พันล้านที่ว่าเสียภาษีหรือไม่ซึ่งพรรคส้มเขาบี้อยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นสถานการณ์ทางการเมืองของทั้งพ่อและลูกตระกูลชินวัตรเนี่ยมันมีความเสี่ยงคนเริ่มไม่มั่นใจนะครับอันนี้ก็คือเรื่อง เสน่ห์บารมีของคุณทักษิณกับลูกสาวเนี่ยอันนี้ก็จะลดน้อยถอยลงตามผลการสำรวจ นะครับสำรวจกี่ครั้งก็แย่ลงแย่ลงแพทองธารเคยอยู่ลำดับหนึ่ง สองก็ย้ายลงมาถึงลำดับที่ห้าลำบากเอาง่ายๆกระแสของทักษิณของชินวัตรก็เริ่มตก นะลูกสาวก็แย่ทุกอย่างแย่นะครับนะครับนะเรื่องทุนเทินต่างๆนี่ผมเชื่อว่าพรรคน้ำเงินนี่ทุนหนานะ ในทุนเขาเยอะ พรรคลุงป้อมนี่ก็ทุนหนาผมเชื่อนะว่าลุงป้อมเนี่ยไม่ธรรมดา นะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์การเมืองทางภาคอีสานเนี่ยจะตัวชี้วัดแล้วก็ นะครับก็เชื่อว่าพรรคน้ำเงินก็น่าจะ นะมีกระแสดีกว่านะครับทุกวันนี้เขากระสุนกระสุนดีมีบ้านใหญ่ นะครับบ้านใหญ่ของพรรคน้ำเงิน นะครับก็แนวโน้ม นะครับแนวโน้มก็ภูมิใจไทยแต่ น่าจะ ได้จำนวนสสมากกว่าเพื่อไทยนะครับก็จะเหลือพรรคส้มกับพรรคน้ำเงินที่แรงๆในอนาคตนะครับส่วนสำนักโพลก็บอกอยากให้ลุงตู่กลับมาเป็นนายกนะครับนะนะครับอืมนะนะครับอันนี้ก็เป็นไปได้นะ นะครับเพราะว่าอะไรดูจากผลสำรวจคนก็ไม่ค่อยเชื่อมั่นการทำงานของตระกูลชินวัตร และแพทองธารมันเหมือนไม่ค่อยหนักแน่น นะครับไม่ค่อยหนักแน่นพอไม่ค่อยหนักแน่นเนี่ยคนเรามีความรู้สึกว่า ไม่น่าจะนำประเทศไปได้เพราะว่ามันมีวิกฤตเขมร นะครับวิกฤตเขมรกัมพูชาปิดด่านเนี่ยก็เสียหายทั้งสองประเทศเศรษฐกิจนะสองปัญหาแปลกปากท้องอยู่มาสองปีแก้ยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้สำเร็จ นะครับอาจพยายามแก้ปัญหาแต่ แต่ยังแก้ปัญหาไม่สำเร็จเรื่องปากท้องเนี่ย เพื่อไทยตายเลยเพราะว่าเวลาหาเสียงเนี่ยก็โฆษณาประชาสัมพันธ์ไว้ว่าเพื่อไทยเก่งด้านเศรษฐกิจใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ อืมนะครับก็คือพูดง่ายแล้วก็สามสิบบาทรักษาทุกโรคก็คือพูดง่ายเวลาหาเสียงขายบุญเก่า แล้วบอกว่าเคยทำมาแล้วเคยใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ มาแล้วกองทุนหมู่บ้านก็ทำมาแล้วสามสิบบาทรักษาทุกโรคที่ใครบอกว่าทำไม่ได้ทำมาแล้วคือเอาของเก่ามาขายแต่พอมาบริหารประเทศ ในภาวะที่การเมืองเศรษฐกิจโลกร้อนแรง ความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยสู้เขาไม่ได้แล้วรัฐบาลก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ พอปัญหาปากท้องคน ไม่มีจะกินไม่มีงานทำหนี้สินลุงลัง นะครับนี่ก็คือปัจจัยที่ไม่ต้องไปประท้วงครับ ไม่ต้องไปชุมนุมที่อนุสาวรีย์ครับ ยังไงไงพรรคเพื่อไทยก็ไปไม่รอดอยู่แล้ว แจกเงินเท่าไหร่ก็ไม่ไม่ไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับตอนหาเสียงบอกแจกคนละหมื่นแจกคนละหมื่น แจกไปแล้วกี่ครั้งอะสองครั้งสามครั้งก็ปรากฏเป็นไงฮะ ก็เสียเงินเปล่าก็คือเหมือนก็เอาเอาเงินไป เอ่อไปเผาเล่น นะครับเหมือนเขมรเผาแบงก์พูดง่ายแล้วเสร็จแล้วก็ไม่มีผลดีเลยก็เอาเงินภาษีเสียหายไปเป็นแสนแสนล้านนะครับก็ไม่ไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจพายุหมุนหมุนแล้วหมุนอีกนะครับก็ปรากฏว่าไง ล้มเหลวเป็นนโยบายที่ค่อนข้างจะอาจจะคิด นะครับไม่รอบคอบแบบที่พรรคประชาชนเขาบอกคิดแบบไม่รอบคอบพอไม่รอบคอบก็การใช้เงินใช้ทองเงินภาษีซึ่งมีจำกัดอยู่แล้ว ประเทศเราประเทศยากจนเนี่ยนะครับใช้เงินจำกัดเอาไปแจกเจิกแล้วมันไม่ได้กระตุ้น นะครับก็ล้มเหลว นะครับเมื่อแก้ปัญหาปากท้องไม่ได้เพื่อไทยก็จะเหนื่อย นะระยะเวลาส่วนที่เหลืออีกผมว่า อาจจะเป็นรัฐบาลได้ สองสาม เดือนหรือเปล่าเราไม่แน่ใจเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญสั่งมา สั่งว่าแพทองธารต้องหลุดจากตำแหน่งสมมติประมาณสองเดือนนะ นะครับศาลรัฐธรรมนูญสั่งมาสมมติมองในแง่ร้ายเนี่ยนะพอแพทองธารหลุดจากตำแหน่งปุ๊บตอนนี้เขาเริ่มชิงนายกแล้ว นะครับการชิงนายกเนี่ยแหละตอนนี้แหละครับว่าชัยเกษมจะได้ จะได้เป็นแคนดิเดตนายกจะได้เป็นนายกไหมก็ต้องไปชนกับใครอนุทินลุงป้อมพีรพันธ์อีกหลายคนนะรวมถึงพลเอกประยุทธ์ด้วยมั้ง เพราะฉะนั้นคู่แข่งของชัยเกษมกับคนอื่นเนี่ยโอ้เยอะมากเพราะฉะนั้นโอกาสในการที่เพื่อไทยเนี่ย นะครับจะจะได้เป็นรัฐนายกเนี่ยผมว่าถามตรงๆผมว่าน้อยนะ นะครับแล้วก็พรรค ประชาชนนี่ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสองเสียงบอกยินดียกมือให้ นะถ้าหัวหน้าพรรคไหนที่อยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเนี่ย รับปากว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยแค่นั้นนะ โดยพรรคประชาชนไม่เอาเก้าอี้ประมาณสิบหกเก้าอี้โอ้โหเยอะนะ สิบหกเก้าอี้นะครับ เยอะมากนะ นะครับก็คือพูดง่ายก็เหมือนกับว่าทุกวันนี้เพื่อไทยมีรัฐมนตรีกี่คนนะ นะครับวันข้างหน้าสมมติเลือกอนุทินนะครับหรือเลือกลุงป้อมไปจะมีตำแหน่งว่างในตำแหน่งที่เป็นของของเพื่อไทยทั้งหมดอยู่กับพรรคไหนก็ได้ที่ไปยกมือให้ รวมกับของภูมิใจไทยแล้วก็พรรคอะไรเนี่ยพรรคส้มนะครับเยอะแยะเพราะฉะนั้นเก้าอี้รัฐมนตรีเนี่ย มันจะเป็นตัวล่อแล้วก็สสต่างๆบางคนอยู่ฝ่ายค้านแต่ไปยกมือให้รัฐบาลพวกนี้ที่แปรพรรค เดี๋ยวมันก็แปรพรรคอีกรอบ เพราะที่ผ่านมามันอยู่ฝ่ายค้าน นะอยู่กับหญิงหน่อยนะอยู่กับไทยสร้างไทย อยู่กับฝ่ายค้านยังไปยกมือให้ฝ่ายรัฐบาลเพื่อหวังเก้าอี้ให้ลูกชายบ้างตัวเองบ้างพรรคพวก พอต่อไปเดี๋ยวเขาเป็นไงเริ่มเลือกนายกใหม่เป็นไง เขาก็เสนอเก้าอี้ให้อีกโอ้โหแล้วตั้งสิบหกเก้าอี้เนี่ยโอ้โหผมว่าแปรพรรคกันบานน่ะ นะในพรรครัฐบาลน่ะผมเชื่อนะนะครับเนี่ยเพราะว่าพรรคส้มเนี่ยเจอโปรโมชั่นสุดๆยกมือให้ตำแหน่งไม่เอาขอให้ ช่วยกันแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย นะครับนะช่วยไปคุยกับสวคนจะคุยกับสวได้ก็ ผมว่ามีคนเดียวคือคุณอนุทินกับคุณเนวินอันนี้การเมืองก็ประมาณนี้นะครับ